หาคลิปได้ไม่ยากเลยนะครับผมที่เราจะเห็นวัวสองตัวเลียกัน ที่จริงมันก็มีอยู่ทั่วไปแหละ แต่สองตัวนี้มันเป็นตัวที่น่ารักมากเลย ถ้าทุกคนสงสัยว่ามันน่ารักขนาดไหนนั่นเหรอ ผมจะทำอะไรให้ดู แต่ก่อนอื่นเราต้องตั้งกล้อง ออกสิ พี่จะถ่ายรูปด้วยสองตัวนี้ หรือว่าหนูอยากเข้ากล้องด้วยก็ได้นะ โอเคไหม มา หนึ่ง สอง สาม แชะ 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 วู้ฮู้ ใช่ มันคือวัวที่น่ารักมาก ไปแล้วทุกคน ขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะครับผม ฝากกด Subscribe ด้วย ถึงคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากก็เถอะ อย่าลืมกด Subscribe ล่ะ